คุณจำได้ไหม3 ปีที่แล้วอ่ะและฉันก็ไม่แปลกใจเลยนะเพราะในขนาดวันนี้คุณไปแย่งแฟนเขามาในขณะที่เขามีลูกเล็กอยู่คุณยังไม่สงสารเลยการกระทำและสันดานมันจะผลักให้เขาล้มลงเองค่ะ
เมาฉ่ำยำบันเทิง
เอาแล้วจ้า ดูเหมือนเรื่องราวแฉของนักร้องแย่งผัวคนอื่นจะไม่จบลงง่ายๆ เมื่อแอนนาแฟนเก่านุกธนดลที่เคยโดนทัวร์ลงเมื่อ 3 ปีก่อน ออกมาแฉวีรกรรมสุดอี๋ที่ไม่เคยมีใครรู้ของนักร้องแย่งผัวคนอื่น ซึ่งบอกเลยว่าถ้าฟังแล้วอึ้งอ้าปากค้างแน่นอนเลยค่ะ
นักร้องสาวคนนี้บ่แปลกใจเลยค่ะในเรื่องนี้โพสไปเห็นโพสคุณจอจอคือแบบอ๋อ อีกแล้วเหรอคือนักร้องสาวคนเนี้ย แฟนก่อนคนก่อนเนี่ยที่อยู่ค่ายด้วยกันเนี่ยเขาก็จะมีปัญหากันในเรื่องที่ผู้ชายจับได้ว่าเขาน่ะนอกใจผู้ชายหลายต่อหลายครั้งลองไปดูผู้ชายตอนนี้สิผู้ชายเขามีแฟนใหม่ไอ้ผู้ชายที่แฟนเก่าเขา แฟนใหม่เขาน่ารักมากเลยนะช่วยทำคลิปแต่เขาดูอยู่กับผู้หญิงคนนั้นแล้วมีความสุข แต่ตัดมาดูที่นักร้องสาวคนนี้ค่ะ ไม่พอเรื่องผู้ชายไม่จบไม่สิ้นเรื่องผู้ชาย ต่อให้เจอผู้ชายที่ดีอยู่แล้วก็สร้างกับว่ารักษาเพราะเป็นคนที่ไม่รู้จักพอ อย่างที่แฟนเก่าคนที่เขาเลิกล่าสุดเนี่ย เลิกทั้งที่แอนนาดูแล้วอ่ะคนเป็นแฟนอ่ะมันมีบ้างแหละการที่กระทบกระทั่งกันมันควรจะเคลียร์ใจกันได้แต่เขาดูแบบว่าเอาเลยว่าเอาเลยว่าเอาเลยซึ่งมันแปลกนะแล้วผู้ชายคนนี้คือรักเขามากเลยนะลาออกจากงานเพื่อมาอยู่แพ็คของซอยเขาเนาะแล้วแบบมาอยู่จุดที่แบบว่าอยู่ดีๆแม่งแฟนบอกเลิกเนื่องจากเพราะว่าเราไม่โตเพราะว่าเราไม่มีแบรนด์เพราะเราคือแบบ เฮ้ยแล้ววันแรกที่คบมาที่คบกันล่ะก็เป็นหนุ่มโรงงานนี่ก็ไม่ได้มีอะไรเอาตรงๆค่ะมันไม่มีอะไรเปลี่ยนแปลงเลยนอกจากใจนักร้องสาวผู้หญิงคนนี้ไม่รู้จักพอ นี่จนล่าสุดไปแย่งแฟนชาวบ้านเขาแล้วแฟนอ่ะคือแบบโคตรสงสารครอบครัวเขาเลยนะเพราะว่าผู้หญิงอ่ะ มีลูกแล้วแล้วฝ่ายครอบครัวผู้ชายก็คือมีลูกแล้วแต่ไปเอาของเขามาแล้วมาเลิกกับแฟนตัวเองทั้งที่แฟนตัวเอง ไม่ได้เป็นอะไรเลยโดนสวมเขากันทั้งคู่ถ้ามันไม่ดีจริงอ่ะเราก็เลิกไปเลยก็ตัดขาดไปเลย เขาจะไปเป็นหนุ่มโรงงานคือเก่าหรือเขาจะไปทำอะไรเราไม่ต้องสนใจ
ส่วนใครที่ยังสงสัยว่าทำไมจู่ๆแอนนาแฟนเก่านุกธนดลที่เคยโดนดราม่าทัวร์ลงยับแฉนุกเมื่อ 3 ปีก่อน ออกมาแฉนักร้องแย่งผัวชาวบ้านทำไม เดี๋ยวเราไปฟังกันต่อเลยค่ะ
คืออยากจะมาพูดว่าคุณจำได้ไหม3 ปีที่แล้วอ่ะเวลาเราเจอทัวร์ลงอ่ะคุณซ้ำเติมเราไม่พักเลยไม่สงสารผู้หญิงด้วยกันเลยเรียกรถทัวร์มาเยอะมาก เข้าใจนะคะว่าตอนนั้นคุณมีกระแส กระแสตรงนั้นคือไม่ได้เกิดจากคุณด้วยเกิดจากคนอื่นแต่คุณได้พ่วงไปด้วย ยิงทะนงตรงตนเพราะว่าดังมี FC เยอะมีงานคอนเยอะก็เลยเหยียบแอนนาเนี่ยให้มันจมไปเลยถาโถมไปเลยไล่สดทุกวันพูดทุกวันจริงๆและหยุดพูดว่าตัวเองเป็นคนตรงๆมักบอกคักว่าจะของเป็นคนปกโปกเป็นคนแมนๆเป็นคนตรงๆนิสัยจริงใจเลิกค่ะคนที่จริงใจใช้คำนี้ไม่ได้ในขณะที่คุณมีแฟนคุณยังนอกใจแฟนไปคบกับคนอื่นในระยะเวลาที่เร็วมากอันนั้นเขาไม่เรียกคนว่าจริงใจค่ะบางอย่างการกระทำการบอกตกตกกระปุกป้งปงเนี่ยไม่ได้แปลว่าจะดูจริงใจนะคะบางครั้งมันดูน่ารำคาญสองเลยก็ดูเป็นคนที่แบบว่าไร้มารยาทและฉันก็ไม่แปลกใจเลยนะว่าทำไมวันนั้นคุณไม่สงสารผู้หญิงด้วยกันแม้แต่น้อยเลยเพราะในขนาดวันนี้คุณไปแย่งแฟนเขามาในขณะที่เขามีลูกเล็กอยู่คุณยังไม่สงสารเลย และท้ายสุดที่ฉันมาพูดก็คือเข้าใจหรือยังคะ ว่าการที่เจอทัวร์ลงอ่ะมันรู้สึกยังไงอย่างคุณเนี่ยคือเจอทัวร์ลงด้วยนิสัย ด้วยการกระทำของตนเอง และไปย้อนดูคำแอนนาพูดได้เลยนะในตอนนั้นแอนนาสู่ยังไพ่บ่ได้เลยเพราะทัวร์ลงหนักมากแอนนาพูดเสมอว่า สาธุเด้อใครที่ทำอะไรไม่ดีกับลูกขอให้เขาได้รับผลกรรมจากการกระทำของตัวเขาเองซึ่งวันนี้แจ่มแจ้งแล้วค่ะเราไม่ต้องทำอะไรเลยเราไม่ต้องทำอะไรแม้แต่น้อยเลยสุดท้ายแล้วอ่ะ การกระทำและสันดานมันจะผลักให้เขาล้มลงเองค่ะขอบคุณสาธุ
อุ๊ย บอกได้คำเดียวว่าฉาวแล้วฉาวอีกเลยจริงๆค่ะ ว่าแต่นักร้องแย่งผัวชาวบ้านจะคือใครนั้น ถ้าชาวเน็ตคนไหนยังไม่รู้ ลองไปกระซิบถามนักสืบโซเชียลคนเก่งดูนะคะ เผื่อจะได้คำตอบที่คุณอยากรู้ อุ๊บ
Khaosod สื่อออนไลน์คุณภาพที่มีผู้ติดตามทางโซเชียลมากที่สุดในประเทศไทยกว่า 20 ล้าน followers อย่าลืมติดตามคลิปดี ๆ สาระความบันเทิง ข่าวด่วนแบบฉับไวกับข่าวสดออนไลน์ได้ทุกช่องทางนะคะ